สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จุรินทร์ย้ำ ลูกหมียังอยู่ประชาธิปัตย์ สั่งเองไปต้อนรับรัฐมนตรี เพราะเป็นพรรคร่วม สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชุมพลจุลไสย สสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ให้การต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จนมีกระแสข่าวการย้ายพรรคว่านายชุมพล ยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์เราคุยกันตลอดเพราะตนนั้นเป็นคนมอบแนวทาง ว่าหากนายกและรองนายกคนใดลงพื้นที่เขตเลือกตั้งของตัวเอง ถ้าไม่ติดภารกิจก็ให้ไปต้อนรับเป็นการให้เกียรติ รัฐมนตรี แม้จะอยู่กันคนละพรรคก็ตามเพราะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน เมื่อนายกไปพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ให้สสของพรรคประชาธิปัตย์ไปต้อนรับดังนั้น ไม่ได้แปลว่าการไปต้อนรับพลเอกประวิตร แล้วจะย้ายพรรค เป็นคนละกรณีกัน เมื่อถามว่าหากนายจุรินทร์ไปลงพื้นที่จะมีสสพรรคพลังประชารัฐไปต้อนรับด้วยหรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าในบางพื้นที่สสพรรคอื่นก็มาต้อนรับตน ก็ให้เกียรติเพราะเป็นผู้แทนราษฎรด้วยกันถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเมื่อถามว่า เมื่อมีข่าวได้คุยกับนายชุมพลแล้วหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าไม่ต้องคุย ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เป็นเหตุการณ์ปกติสส ไปให้การต้อนรับรัฐมนตรีเมื่อถามว่า หลังจากนี้จะมีใครมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เพิ่มเติมหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่ามีแต่ให้ถึงเวลาที่เหมาะสมจะแจ้งให้ทราบเมื่อถามย้ำว่า เป็นคนมาจากพรรครัฐบาลหรือฝ่ายค้านนายจุรินทร์กล่าวว่ามีทั้งสองฝ่าย และมีคนรุ่นใหม่จากหลายจังหวัดหลายคนที่อยากเข้ามา เมื่อถามถึงความชัดเจนถึงว่าที่ผู้สมัคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์กล่าวว่าชัดเจนแล้วเหลือเพียงการเปิดตัวในช่วงเวลาที่เหมาะสมทีมว่าที่ผู้สมัครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในขณะนี้และตนก็จะลงพื้นที่เป็นระยะด้วยเช่นกันเมื่อถามว่าใช่นายสุ ชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบังหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าอีกไม่นานจะขอเวลาเปิดตัว ขอเวลาอีกสักพัก เมื่อถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นายจุรินทร์กล่าวว่าชาย ความคืบหน้าล่าสุด อรรถวิทย์ยอมรับ พันเอกสุชาติ เพื่อนบิ๊กตู่ย้ายซบพรรคกล้าจริง เสริมทัพภาคใต้ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นายอรรถวิทย์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า กล่าวถึงกระแสข่าว พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุล อดีตประธานยุทธศาสตร์ ภาคใต้พรรคพลังประชารัฐ เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารกับพลเอกประยุทธ์ ย้ายเข้าสังกัดพรรคกล้า ว่ามีการพูดคุยกันจริง โดยพันเอกสุชาติเห็นตรงกันกับพรรคกล้าว่า วิกฤตชาติที่ต้องเร่งแก้ไข คือเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง การฟื้นฟูความเสียหายที่ได้รับจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยพันเอกสุชาติได้ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ และแสดงความจำนงสมัครสมาชิกพรรคกล้าแล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนทางกฎหมาย ผู้การเห็นพ้องว่า ยุคหน้าผู้นำต้องนำด้วยเรื่องเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคใต้ที่มีโอกาสหลายอย่าง แต่ขาดการบริหารจัดการและการพัฒนาอย่างจริงจัง จึงอาสาช่วยงาน ลุยชุมชนในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกันกับพรรคกล้าเพื่อช่วยนายกรจาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้าจัดทัพ สำคัญที่สุดก็คือ ผู้การพร้อมลุยร่วมกันทำงานแบบพรรคกล้า โดยยึดหลักปฏิบัตินิยมและทำงานการเมืองแบบสร้างสรรค์ นายอรรถวิทย์กล่าว ส่วนกระแสข่าวที่ว่า พันเอกสุชาติจะดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคกล้า ดูแลภาคใต้นั้น เลขาธิการพรรคกล้ากล่าวว่า การแต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการต้องรอมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่จะมีการประชุมในปลายเดือนมกราคม สองห้าหกห้า โดยก่อนถึงวันประชุมใหญ่พรรคจะมีการนัดประชุมยุทธศาสตร์พรรคภาคใต้ เพื่อปรับการทำงานใหม่หลังการเข้ามาของพันเอกสุชาติ ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยชี้ เมื่อแก้รัฐธรรมนูญทีละประเด็นไม่ได้ คราวหน้าเสนอแก้ทั้งฉบับ โดยขอประชามติจากประชาชน สิบแปด พฤศจิกายน นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีฝ่ายที่ไม่รับร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชน ระบุเหตุที่รับไม่ได้เพราะการเสนอแก้ไขเป็นการนำประเด็นไปรวมกัน สิบสาม เรื่องที่ยื่นแก้ไขมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหากอนาคตจะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก พรรคเพื่อไทยจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร ว่าเราเสนอกันมาหลายรอบ นับครั้งไม่ถ้วน และยังมีความจำเป็นที่จะต้องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไข ซึ่งตนเห็นว่าถ้าจะเสนอแก้ครั้งหน้าจะต้องเสนอแก้ทั้งฉบับแล้ว เมื่อถามว่าก็อาจจะอ้างได้ว่าการเสนอแก้ทั้งฉบับก็เคยเสนอมาแล้ว และสภาก็ไม่เห็นชอบมาแล้ว นายประเสริฐกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมา กฎหมาย ประชามติยังไม่ผ่านคราวหน้าประชามติผ่านแล้วก็ใช้ประชามติของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในภาพรวมทั้งฉบับ ถ้าเสนอแยกประเด็นไม่ได้ก็เสนอแก้ทั้งฉบับโดยใช้ประชามติจากประชาชน คราวนี้คุณจะอ้างไม่ได้แล้ว เมื่อถามว่าคิดว่าเสนอครั้งหน้าจะผ่านหรือไม่ คุณประเสริฐกล่าวว่า ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคต แต่เราต้องแสดงเจตนาไปว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไข และถ้าจะให้รอสวหมดไปตามบทเฉพาะกาล ก็จะนานเกินไปอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประชาชนเรื่อยๆ เพื่อแสดงเจตนาอันแท้จริงที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ทิศทางตัดสินใจ อนาคตประชาธิปัตย์ ทิศทางการเมือง ในความเปิดเผยอย่างชนิดที่เปล่าเปลือย ล่อนจ้อน อันปราศจาก ภายในของ สองร้อยห้าสิบ สว ต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ไม่ว่าจะมาจากนายวันชัย ไม่ว่าจะมาจากนายเสรี มิได้เป็นเรื่องแปลก นอกเหนือจากความคาดหมาย ยิ่งเห็นการประท้วงในแบบของนายกิติศักดิ์ หรือของนายออน ยิ่งทำให้เข้าใจ สมหมายหรือคำนูนลึกซึ้งขึ้น เช่นเดียวกันกับการตัดสินใจเลือกจากของพรรคพลังประชารัฐ ถ้าหากไม่ต่างไปจาก สองร้อยห้าสิบ สว มากนัก ก็ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย หากท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคต่างหากที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะมองไปยังพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะมองไปยังพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะมองไปยังพรรคชาติไทยพัฒนา นี่ย่อมเป็นการตัดสินใจอันมีลักษณะในทางยุทธศาสตร์ ภายในการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทย ภายในการตัดสินใจของพรรคชาติไทยพัฒนา คอการเมืองอาจไม่ให้ความสำคัญมากนัก เนื่องจากรู้ๆกันอยู่ในกระบวนท่า เป็นกระบวนท่าที่พร้อมจะหันเหแปรเปลี่ยนไปตามแนวโน้ม และความเอ็นเอียงแห่งการยึดกุมอำนาจในทางการเมือง นี่ย่อมแตกต่างไปจากการมองประชาธิปัตย์ ต่อกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พรรคประชาธิปัตย์มีความซับซ้อนมากกว่าเมื่อเทียบกับพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา ซับซ้อนจากพื้นฐานที่เป็นสถาบัน เนื่องจากเงื่อนไขสำคัญในการเข้าร่วมรัฐบาลและตัดสินใจขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีของ ประชาธิปัตย์ ก็มีปมของรัฐธรรมนูญอยู่ด้วย ยิ่งกว่านั้นภายใน Resolution ก็ละเอียดอ่อน คนจำนวนไม่น้อย มององค์ประกอบของ Resolution ก็เห็นแต่ภาพของนายปิยบุตรแสงกนกกุล และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ลืมไปว่ายังมีนายพริศวัชรสินธุอยู่ด้วย ลืมไปว่านอกเหนือจากนายพริศวัชรสินธุ มีบทบาทอย่างสำคัญแล้ว ยังมีเงาร่างของนายกสิทธิ์พิรม และนายฟูอาดี พิศสุวรรณ ข้อเสนอสภาเดี่ยวก็มาจากนายพริศวัชรสินธุ เมื่อเห็นชื่อของนายกสิทธิ์พิรม เห็นชื่อของนายพริศวัชรสินธุ เห็นชื่อของนายฟูอาดี พิศสุวรรณ ย่อมส่งความหมายต่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์จึงมีความหมาย ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะยอมรับร่างของ Resolution ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะปฏิเสธ ไม่ยอมรับร่างของ Resolution การให้เหตุผลจึงมีความหมายสำคัญเป็นอย่างสูง หากเมินจากท่าทีของนายชินวรบุญเกียรติ ประสานเข้ากับเนื้อหาการอภิปรายของนายสาธิตวงศ์หนองเตย ทิศทางในการลงมติก็สัมผัสได้ การตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจึงทรงความหมาย ทั้งต่อ Resolution และการต่อสู้ในทางความคิด มีความหมายอย่างยิ่งต่ออนาคตในทางการเมือง